นำตรงคุณมาเขาขายกล้วยหมดต้นเขาจะตามไปซื้อกับคุณอัตโนมัติตลอดชีวิต วันนี้นะคะ ใครนะคะอยากจะขายของให้กับเพื่อนครั้งแรกแล้วก็จบ แล้วไม่ต้องไปขายครั้งที่2แต่เพื่อนตามมาซื้อกับคุณครั้งที่2เองอัตโนมัติ นี่เลยค่ะส่วนกล้วย AI ที่ศิวิไลมอลล์มีระบบบังคับซื้อซ้ำคุณไม่ต้องไปขายรอบ2ให้เพื่อน แต่เพื่อนจะมาซื้อกับคุณอัตโนมัติจ้า นี่แหละค่ะเป็นธุรกิจที่คุณเมย์นะคะสร้างรายได้อยู่ณตอนนี้ และเป็นธุรกิจเดียวที่คุณเมย์นะคะทำออนไลน์ 100% และเลี้ยงดูครอบครัวคุณเมย์ได้รอด ได้มีเงินซื้อข้าวสารฟรี ได้มีเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านและค่าใช้จ่ายอื่นในชีวิตประจำวันฟรี และถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะทำงานออนไลน์แต่ไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะ ครูเมย์นะคะเป็นผู้นำทีม168กุนซือศิวิไลค่ะ มีระบบสอนงานมีกลุ่มสอนงานให้ฟรีจ้า ใครไม่มีเวลานะคะ ใครไลฟ์สดไม่เป็นนะคะ ใครทำคลิปวิดีโอไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะกล้วย AI ที่ศิวิไลมอลล์คุณไม่ต้องไลฟ์สดนะคะ มี AI ขายคุณอัตโนมัติ คุณทำคลิปไม่เป็นคุณไม่ต้องทำคลิปค่ะเพราะระบบจะบังคับซื้อซ้ำอัตโนมัตินะคะ ใครก็ตามที่มาปลูกกล้วยครั้งแรกกับคุณเขาขายกล้วยหมดเขาจะตามไปซื้อต้นที่2กับคุณต้นที่3 4 5 6ต้นที่100อัตโนมัติเลยจ้า จำง่ายๆนะคะ ใครที่สมัครกับคุณนะเขาขายกล้วยหมดเขาจะตามไปซื้อกับคุณอัตโนมัติเลย โดยที่คุณไม่ต้องโทรไปตื้อง้อขอขายกับเพื่อนเลยค่ะ เพื่อนจะตามไปซื้อกล้วยกับคุณอัตโนมัติเลยจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครอยากจะขายสินค้าอะไรเนาะขายแล้วนะคะ ไม่จบ อยากจะขายสินค้าอะไรก็ได้ที่ขายแล้ว ไม่ต้องโทรไปตื้อง้อขอขาย แต่นะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำกับเราอัตโนมัติกล้วย AI ที่ศิวิไลมอลล์ตอบโจทย์ที่สุด ต่อให้คุณจะทำงานประจำระบบ AI ก็จะขายกล้วยให้คุณอัตโนมัติจ้ะและรับรายได้รายวัน และรับรายได้รายเดือนแบบนี้ไปด้วยกันเลยจ้า มีทั้งรายได้รายวันและรายเดือนนะคะ แล้วก็ยังมีรายได้รายวันรายเดือนข้ออื่นอีกนะคะ มาศึกษาเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม 168 กุนซือศิวิไลค่ะ ใครสนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยนะ ใครที่จิ้มลิงก์สมัครฟรีมาแล้วอย่าลืมทักหาครูเมย์นะครูเมย์จะได้พาทุกคนเข้ากลุ่มนะคะ ไปเรียนรู้ค่ะ ว่ายังมีช่องทางไหนให้คุณสร้างรายได้ได้อีกนะคะแค่วันนี้นะคะปลูกกล้วยคุณก็มีรายได้รายวัน เอาไปช้อปปิ้งเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายในครอบครัวคุณได้แล้ว แค่นั้นนะคะ คุณยังมีรายได้รายเดือนนะคะ จากรายได้ข้อที่ 1 2 3 4 5 อีกนะ ใครอยากจะรู้นะคะว่าเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ในวันต่อไปเนาะสำหรับใครนะคะที่เจอนะคะวิกฤตเงินเฟ้อของแพง อยากจะรอดในยุคเศรษฐกิจเงินเฟ้อของแพง อยากจะมี AI ผลิตเงินให้กับคุณใช้ฟรีๆนี่เลยค่ะส่วนกล้วย AI ที่ศิวิไลมอลล์ตอบโจทย์ที่สุดนะคะ